ฉันถามทั้งข้าวให้กินพาฉันออกตลอดสี่ปีสมัยเรียนสุดท้ายเนี่ย
สวัสดีครับ สวัสดีครับสามทุ่มครึ่งเนาะ
ทุกอย่างก็ไม่เสียเปล่า
เรามาเจอกัน วันนี้ไม่ได้มาคนเดียวนะครับ แต่ว่ามีแขกรับเชิญพิเศษมาด้วย เอ๊ะน้องซันหายไปไหนเนี่ย
ฉันเคยถึงขั้นซักกางเกงในให้หมอนี่มาแล้ว
น้องซันหายไปไหน น้องซันอยู่ไหน สวัสดี สวัสดีแล้ว
ในตู้คอนเทนเนอร์ที่ไม่มีหน้าต่าง
เจ๊เอ๋ครับสวัสดีครับผมไม่เป็นคนแล้วครับ
ช่วงที่อากาศหนาวอย่างรุนแรงจนฉันถึงกับเป็นโรคผิวหนังอักเสบที่มือ
อ้าว มาทักทายทุกคนก่อนแล้ว
สวัสดีครับผม
เพื่อให้แทซุน
วันนี้เดี๋ยวจะมีคนเข้ามาร่วมพูดคุยกับเราด้วยนะ
ไม่ต้องกังวลกับอะไรเลยและมุ่งมั่นแต่กับงานวิจัยฉันถึงกับ
ไดหน้ามารอแล้วเขาบอก
นี่
วันนี้เราจะสุ่มกี่คนดีซัน
ว่า
เออ
ทำดีกับฉันเลย
ขอประมาณสัก
หมอนี่มันจะร้องไห้อยู่แล้ว
อืม
เอาคิดยากจัง
จริงนะเว้ย
หนึ่งร้อยแล้วกัน
เวอร์ร้อยคนพอดีพรุ่งนี้เช้าอ่ะไม่ทันได้นอนเลยตอนนี้
งั้น
เอาเลขตัวเดียว
หนึ่ง
กี่กี่คน เอากี่คน
หนึ่ง เอาหนึ่งแล้วก็สองสองตัวเอาหนึ่งแล้วก็ศูนย์สองอันอยู่ด้านหลัง
นายจะไปไหน
มันก็หนึ่งร้อยทีหนึ่งร้อยศูนย์สองอันอ่ะ
เมื่อกี้มีผู้หญิงคนหนึ่งมองฉันไม่หยุดจนฉันอดสนใจไม่ได้นะสิ
ก็แล้วตอนเนี้ยขอหนึ่งคน ขอหนึ่งร้อยค่ะ
ว่าจะไปกินด้วยสักหน่อย
ไม่ได้หนึ่งร้อยซันพอดีซันไม่มีเวลาเล่นเลยนะตอนเนี้ย
งั้นวันนี้ก็เชิญทั้งสองคน
วันนี้
อ๋อ
ทานมื้อเย็น
เรามาคุยกับ
งั้น
ให้อร่อย
เอาสองอยู่นะ
นี่คุณโบก
อ่า
แล้วก็
คุณโบก
พอแล้วสองตัวเดียว
เอ็ดดี้คิม
โอเค
<laughs> ใช้ง่ายจัง
เปล่า แล้วว่าเท่าไหร่ดีอะ
อืม
ช่วยคิดหน่อย
ช่วยคิดหน่อยเหรอ อ่ะเดี๋ยวเราจะสุ่มนะครับ
ให้คนอื่นมาสุ่มกาชาแล้วว่าให้กี่คนนะ
ทักทาย ปีปีที่แล้วเนี่ย ไอไลฟ์เนี่ย ไอไลฟ์อยู่คนเดียว ปีนี้เนี่ยมีน้องซันมาด้วยเพราะว่าไออยู่กรุงเทพนะครับ
ใช่
เดี๋ยวให้น้องซันมาร่วมพูดคุยด้วยนะ
ช่วงนี้คงเป็นเพราะเหล้านะ
เดี๋ยวเราเราเจอเดี๋ยวจะให้คน
เวลาปกติโอเคแต่พอดื่มเหล้าก็เปลี่ยน
กด request เข้ามาเดี๋ยว ให้น้องซันเป็นคนสุ่มกด
นะ เดี๋ยวน้องสาวจะให้
คงไว้อนาคตบ้าง
คนอื่น
ฟังเนี่ย
นะแต่
พิมพ์
กติกา
ตอนนี้ที่รัก
เลขนะ
ไม่เดี๋ยว
โลกบ้าง
เดี๋ยว ใน ในอะไรนะ ใน Facebook ก็คือเวลาสมมติว่าซัน
คาญจริง
มีเขาเรียกนะโทรเข้ามาใช่ไหม หมายถึงว่ามีคนมีคน request เข้ามา เดี๋ยวให้ให้ซันกดว่าจะเลือกใครเข้ามาคุย วันนี้เอาห้าคน
ดีที่ไหนแล้ว
ห้าคนนะ
ห้าคน
มีพี่น้องที่ต่างกัน
อ่า
เฮ้ย
ห้าคนนะ
ขนาดนั้นก็ยิ่งแย่
ถ้ามันมีใครขอ
เดี๋ยวนี้ก็แปลกหน้ายังดีกว่าซะอีก
ถ้ามีใครโทรเข้ามาก็
ตอนนี้ตอนนี้
ที่แท
ก็รับนะฮะ
ให้เวลาก่อนให้เวลากด request เข้ามาก่อน
ว่าเขาเลี้ยงฉันมาแน่นอน่
ใช
กด request รอกันไว้
ว่าฉันรู้สึกซาบซึ้ง
เดี๋ยวให้น้องซันเป็นคนเลือก
แต่ คือ
แต่เขา
ถ้าใครกดหนึ่ง
พูดว่าเขาทำให้ฉันตั้งเยอะ
จะคุยกับน้องซันแต่ถ้าใครกดสอง
แต่ถ้าใครไม่ได้คุย
มันทำให้ฉันรำคาญ
ใครไม่ได้คุยก็ไม่เป็นไรนะครับ
จะคุยกับคุณไอซ์ฮะ
ที่ดีเขา
ถ้าใครกดสองจะคุยกับคุณไอซ์แต่ถ้าใคร
เราให้
รู้สึก
กดห
ให้ใ
เสียดาย
นึ่ง
ห้
นะ
จะคุยกับน้องซัน
ทั้งหมดกี่คำถามดีสามคำถามเนาะ
ใช่
สามคำถามในการพูดคุยกันนะครับ สามคำถามเตรียมสามคำถามไว้เลยจะได้ไม่ไม่นานมากนะครับ
ฉัน ไอ้เวรนั่นคือฉันเอง
พอหอมปากหอมคอ วันนี้วันหยุดไอ้ก็กินข้าวไปด้วยเติมพลังเมื่อกี้นี้ถ้าใครดูไอจี
ฉันเกลียดหมอนั่นมาตั้งแต่แรกแล้วไร้มารยาทคิดว่าตัวเองน่าสงสารที่สุดในโลก
<sighs> เหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ย
คิดว่าเก่งอยู่คนเดียว
ว่าไปแล้วก็
พอได้แล้ว
น้องซันน่ารักเขาบอกมันกดหนึ่งกดสองมันเต็มเลย
เฮ้ยมีคนกดหนึ่งให้น้องจันกับกดจองให้
พร้อมกันแล้วหรือยังครับ request
หน่อยนะ
คุณอาไอ
เดี๋ยวซันเลือกนะ
มา
แป๊บหนึ่ง มาเลยเหรอ แป๊บนึงนะ
มา มามาแล้ว
ตอนนี้มีกด request เข้ามาดู see all เรากด see all ก่อนฉันเลือกใครคนหนึ่ง
เออ แล้วจะมีใครอ่ะ
ติ๊กเลยติ๊กคนไหนก็ได้ชี้ก็ได้ เอาคนไหน
เออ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 
เอาคนนี้
เออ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 
ไปไปกดให้
เอออย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
แล้วกดนี่กดคำว่า send request นี่
กันเลย
ใช่ไหม
อืม
ปึ๊บ
โอ้
กดถูกไหมครับ
ยโอ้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 ย โอ้
กดถูกไหมอ่ะ
ยยังไม่รู้
สวัสดีครับนี่มาแล้ว
ยังไม่
ค่ะ
สวัสดีครับเร็ว
เอ้ยเอามาตีเอามาตีตีนะเอา
สวัสดีค่ะน้องซัน
เอาฟังพี่ก่อน
มาตี
ตกใจ
เปิดเปิด
น้องซันเลือกพี่หมิวคนแรกเลยเหรอ
อ่า สวัสดีครับด้วยสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มีอะไรจะ ถามน้องซันหรือถามพี่ไอก็ได้โอเคถามไอก็ได้
หาพี่ไอ
ถามถามอะไร
หาพี่
อ่าพี่ไอซ์เหรอ
อยากถามอะไรเอ่ยถามน้องซันก็ได้นะ
พี่ไอซ์ทอดไข่ดาวอร่อยไหมคะ
หาพี่ไอดีกว่า หาพี่
อะไรนะครับ
พี่ไอซ์ทอดไข่ดาวอร่อยไหมคะ
ว่าไข่ดาวอร่อยไหมนี่คนกิน อร่อยไหมไข่ดาว
อะไร
นี่
อ่า
จริงเปล่าอร่อยจริงเปล่า
อะไรเก่ง
อ่า อร่อยเหรอน้องซันกินข้าวหมดหรือยัง
น้องซันกินข้าวหรือยังกินข้าวหมดหรือยัง กินข้าวหมดหรือยัง อ้าว ไม่ตอบ
วันนี้วันนี้พี่มีฝากขนมไปให้น้องซันด้วยนะ
มีผักขนมมาด้วย
จากหาดใหญ่ ใช
ขนมจากหาดใหญ่
่
อะไรเหรอ
ซันจะกินไหมกินขนมไหม กินขนมจากหาดใหญ่ไหม
ชื่ออะไรเหรอ
ขนมด้วยนะ
เชื่อ ถามคืออะไรครับ
คืออะไรครับ
พี่ซื้อขนมคอนชีส ไม่บอกดีกว่า
อ่ารอลุ้นรอเซอร์ไพรส์
รอลุ้นดีกว่าเนาะ
รอเซอร์ไพรส์ขอบคุณครับ
น่าจะเป็นของโปรดน้องซันอ่ะ
ขอบคุณครับด้วย ขอบคุณครับเร็ว
ขอบคุณครับ
<laughs> อ่า
โอเคค่ะ เป็นกำลังใจให้นะคะ ช่วงนี้ทำข่าวเห็นเหนื่อยๆแล้วก็ อืมเหมือนไปออกที่สถานที่ที่แบบ
ยู
คนเยอะอะไรอย่างเงี้ยก็ระวังตัวด้วยเนาะแล้วก็ <laughs> ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ
ขอบคุณครับผมเห็นบอกว่าไดไดนามาโชไดนามารอ
โอเค หน้าวัดแตกแล้วค่ะล่าสุด
ว้าวว้า
แต่ อ่าโอเคครับ
ว ว้าวว้าวว้าว
โอเค บ๊าย
ขอบคุณครับ
ว้าว
บาย
ดูแลสุขภาพด้วยครับ
ค่ะ
บ๊ายบายก่อน
ค่ะ
บ๊ายบาย
อ่า เดี๋ยวเรารอคนต่อไปนะคนต่อไปซันเลือกอีกนะ
น้องไอซ์ โอเค
ปิดยังไงอะคะ
โอเค
เป็นยังไงคุณยาย
ใช่มันปิดยังไงครับ
ตอนนี้ เหลือสี่หรือเปล่า
มันปิดยังไงล่ะตอนนี้
กากบาทเหรอเดี๋ยวเรากากบาทนะ
อ๋อ
ได้ได้
เออ ฉัน
อ่าต่อไปนะ
อ๋อ ถ้าคุยเสร็จก็
ต่อไป
เออ
เอาใครอีกดีเดี๋ยว
เออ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 
ให้ซันกดนะ อ่ะซันกดเลยเอาคนไหน
เออ
ชี้คนหนึ่ง
อ่ะเนี่ย
อ่ะจิ้มจิ้มเลย จิ้ม แล้วก็กดที่
อ่ะ
send request
เออ
อ่า ใครอ่ะซันเลือกใคร
ได้เลย
ฮะ
ได้
ซันรู้ได้ไง
ก็อืม
จำภาพได้เหรอ
เย้
สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะแม่เลย
ซันรู้ได้ไง
สวัสดีครับน้องซัน
สวัสดีครับ
ถึงน้องซันจังเลย
โอ้โห สุดยอด
จุ๊บหนึ่งที หนึ่งที
จุ๊บหนึ่งทีจุ๊บหนึ่งที จุ๊บหนึ่งทีครับ
จุ๊บหนึ่งที โอ้น่ารักมาก ถามขอซัน
ถามน้องซัน
ถาม ว่า น้องตอนนี้น้องซันคิดถึงใครที่สุดครับ
น้องซันคิดถึงใครที่สุดครับ
เออ แม่ลี
เอ้า
เอ๊ะ เอ๊ะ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 
ไม่คิดถึงป๊าป๊าเหรอ
ก็คิด
แต่คิดถึงแม่เลยก่อนใช่ไหม
คิดถึงป๊าป๊ากับแม่ลีเลย
อ่า
มีบ้านให้บ้านมีรถให้รถ
เอาได้ขอบคุณเลยมีบ้านให้บ้านมีรถให้รถแล้ว
เย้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 
อยากเอาเอาได้ได้ บ้านบ้านรถของเล่นเอาอะไรบ้านรถกับของเล่น
เอ้ย
เออ
บ้านกับรถเอาอะไรก่อน
บ้านกับรถเอาอะไรก่อน
ของเล่นนะ
เอางงเลย
เออเอาเอา เอาบ้าน
โอ้โหเอาบ้านเลย
เพราะมันใหญ่สุด
เอา
บ้านใหญ่เอาหลังใหญ่ๆเลยใช่ไหมครับ
ครับ
เอาเป็นบ้านกระดาษเอาบ้านบ้านกระดาษหรือว่าบ้านพลาสติกดี
ค่ะ
เอาบ้านกระดาษหรือพลาสติกครับ
ให้สารเหรอ
อืม
เออ
เอาบ้านอะไรดีครับ
เอางง
น้องซันบ้านอะไร
เออบ้านกระดาษแล้วกัน
เอาบ้านกระดาษได้เปล่า อีกหนึ่ง request ได้ไหมครับ
ครับ
อยากเห็นน้องซันเต้น
อยากเห็นน้องซันเต้น
เมื่อกี้ไอ
เมื่อกี้ได้บ้านแล้ว
เมื่อกี้ไอถือโทรศัพท์แล้วให้ซันเต้นโทรอีกสาม
อ่ะซันยืนวันนี้ซันยืนวันนี้ซันยืนวันนี้เต้นแค่เต้นแค่ห้าวิอ่ะเราห้าวิยืนวันนี้
วิ เอ้ยอีกแล้วเหรอห้าวิมันก็เยอะไป
อ่ะเอาสองวิ
อ่ะ
โอเคไหม
อันหนึ่งก็ได้อ่ะหนึ่ง
สองวิ อ่ะยืนวันนี้
เอาโชว์
ยืนวันนี้
เอาโชว์เลยครับ เอาขอเสียงกองเชียร์น้องซันหน่อย
เต้นไง
เย้ ว้าว
โอ้โห
ยอดเลย
โอเค
เหมือนเหมือน
ตบมือ
ปรบมือ
<laughs>
ให้น้องซัน โอ้ย
สุดยอดขอบคุณครับมากลับมา
เยี่ยมมากเยี่ยมมาก ครับ love
love love เร็วไม่ไม่เร็ว love love ยังไงทำไง
love love น้องซันนะ love
แบบนี้เหรอ
เลย
อ่าถูกแล้วทำถูกแล้ว
เลยนะ จนคุณพ่อกับเธอ
โอเคครับแม่เลขอบคุณครับ บ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย
ครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ครับ
หลังแรกเลยก็เข้ามาคนแรกดิ จะได้เราจะได้คุยกันคนแรกเลย
เอา <laughs>
โอเคไหนไม่ตอบ
โอเค
โอเค
ต้องกดกระบะกากบาทนะครับโอเคไปแล้วอีก
คนอื่นเข้ามาคนแรก ไม่ต้องกดกากบาท
อีกสามคน อีกสามคน
คือ ตอนเราไปบ่ายกันเขา
เรามาดู
มันก็จะออกไปเลย
คนไหน กดเข้าไปเลือกหนึ่งคน คนไหนดี
อ่า
ชี้เลยชี้เลยจิ้มเลย จิ้มเลย
อ่า อ่า เห็นหมดแล้วเหมือน
เอาเอาไหนเร็ว
ไม่มีอะไร
เนี่ย
เอาไหน
นี่อะไรอ่ะ
อ่ะกดเลย
เริ่มจืดแล้วนะ
เออ
กดเล็กๆข้างล่างจะเล็กๆโอเค
อืม แฮะ
อาจจะสอนเด็กนะฮะในอนาคตน้องซันอาจจะเป็น นักไลฟ์สดในอนาคต สวัสดีทุกคนนะครับอาจจะไม่ได้ทักทายข้างล่างนะครับคอมเมนต์สวัสดีครับ
อีกแล้ว
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผม
สวัสดีครับ
ค่ะ น้องซัน
น้องซัน
ฮะ
เต้นเต้นให้ดูได้เปล่า
ครับสิ อะ
อะไรเหรอ
อะไรนะครับ
ให้น้องซันเต้นอีกรอบได้ไหม
เต้นอีกรอบได้ไหม
เอ้ ยอีกแล้ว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 
เต้นได้ไหม เต้นอีกรอบได้ไหม <laughs> ได้ไหมได้ไหม
เออ
นิดนึง
เป็นลมแป๊บ
ได้ไหมนิดนึงได้ไหม
ป้าเป็นลมแป๊บ
เป็นลมปั๊บแต่อ่ะอ่ะโชว์อะไรต่อดีโชว์อะไรที่ไม่ใช่เต้นนะเนี่ยได้โชว์อะไรที่ไม่ใช่เต้น
อืม
เอาอะไรดี อยากทำอะไร
ไปคงแตกระหว่างทาง
ทำอะไรดี
ทำอะไร
อืม
เอาอะไร นี่อะไร
เอ๊ะสวัสดีครับ
<laughs> จะเอ๋
ดีนั่งส่งให้
น่าน่าจะเต้นไม่ออกแล้วครับ
ไปถึงจะตื่น
วันนี้สองรอบวันนี้เจอไปสองรอบ
ไม่เต้นเลยอ่ะ
หากทางไป
โอ้ย
เต้น
โอ้ยน้องโอ้ยน้อง
อะไรนะครับ
ไม่รู้อะไร คอยช่วย
ดูแลสุขภาพด้วยนะพี่ไอซ์
ขอบคุณครับเช่นกันครับผมช่วงนี้
เอ๊ะ
นั่นคือคิมซอจินเห็นได้ก็ขึ้น
ค่ะ ทำข่าวเป็นไงบ้างคะช่วงนี้
ช่วงนี้ก็ ช่วงนี้ก็ทำข่าวก็มี หลายอย่างนะเจอคนเยอะอะไรเงี้ยไปทำข่าวเกี่ยวกับโควิดด้วยก็
โอ๊ย
ก็อาจจะแบบต้องป้องกันตัวเองหน่อยแต่ก็เหนื่อยเหมือนเดิมครับยังสนุกแล้วก็เหนื่อยเหมือนเดิม
เมื่อกี้ไอ้ที่บอกตอนนอนอ่ะเมื่อกี้ไอ้ที่บอกตอนนอน
อ่าเดี๋ยวไปเก็บก่อน
อ๋อค่ะ
เฮ้ยไอ้ที่บอกหมดเลย
ยังไงก็ดูแลตัวเองด้วย
ครับผม
คืออะไรอ่ะ เออ โอ้ย
เช่นกันครับดูแลสุขภาพช่วงนี้ทุกคนเลย
อ่า อ่า
ค่ะ
เจ็บ
อ่ะ
ซัน เอาของเล่นเปล่า
หัวนี่มันหลุดเลยอ่ะมันหลุดจากข้างในเลยอ่ะ มันหลุดจากข้างในเลย
มันเป็นอะไร
ก็ถามเอาของเล่นไหม พี่ก็ถามเอาของเล่นไหมครับ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเอาเอาของลิน
เอาของเล่นไหมครับ เอาของเล่นเหรอ ต้องขอบคุณด้วยก่อนสิขอบคุณพี่ก่อนขอบคุณครับก่อน
เดี๋ยวไว้จะส่งไปให้นะ
ขอบคุณก่อนเลยขอบคุณมากครับเอ้ยขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ
<laughs>
ไว้จะส่งของไปให้
ไอ้
ได้ขอบคุณมากเลยครับ
เบอร์มันต้อง ไฟทน
เอา โอเค นะครับดูแลสุขภาพนะครับ
โอเค
ครับ
เช่นกันค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
กดกากบาทได้เลยนะน่าจะน่าจะอย่างนั้นนะฮะ กดกากบาท
เออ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 
ทำไหน
น่าจะกดกากบาทข้างบนนะครับ
เออ
ใช่ไหม
อ๋อ
เออเราก็บอกข้างบน
โอเค อีกกี่คนอีกสองคน
ไอ้อีกสองคนเองเหรอ
ใช่เรามาสามคนแล้วอีกสองคนเองเหรอด้วย
มาเดี๋ยววันนี้เราเลือก
เราจะได้มาอ่านคอมเมนต์ไงตอนหลังเราจะอ่านคอมเมนต์ต่อ
คน คนที่มาใหม่ดีกว่าไหม
อาซันดู เออคนที่มาใหม่อ่ะ
คนไหนอ่ะ
คนไหนก็ได้เลือกเลย ซันกดเลย
แล้วคนไหนที่มาใหม่
อ่ะคนไหนที่มาใหม่คนไหนก็ได้ที่มาใหม่ที่ซันเห็นอ่ะ เอาแล้วแต่ซันเลย
มันคนนี้เราไม่ยังไม่เคยเห็น
อ่ะ กดเลย
เออก็ไป
เดี๋ยวจะ request หายตัวไปไหนแล้วลูก ดีใจที่มาทันไลฟ์สวัสดีครับ สวัสดีครับนี่ซันนอกจากซันหายพี่เขาก็หายด้วย เนี่ยหายไปเลย สวัสดีครับ
ไม่มีใครเยอะ
อ้าว
ไม่มีใครเยอะ
อยู่ไหนนะถามเรียกเรียกอยู่ไหนอยู่ไหนเอ่ย
จ๊ะเอ๋ อยู่ไหนครับผมอยู่ไหน อยู่ไหน
เงียบเลย เงียบเลยอ่ะ
หยุดอ่ะ
<laughs> ไม่เป็นไร พี่เขาก็ไม่ออกมาไม่เป็นไรครับ ยังไงล่ะตอนนี้
เออเอาออกไปออกไปจากมือ
ยัง อย่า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  อย่าครับอย่าครับนั่งดีๆนั่งดีๆอย่านั่งดีๆ นั่งดีๆนั่งดีๆไม่เอา โอ้ยเจ็บขาแล้ว ลืมกลับกล้องไหมคะครับมีคนมีคนเข้ามาทักทายแล้วครับสวัสดีครับ ไม่พูดเลยอ่ะ ไม่พูดเลยงั้นงั้นอันนี้ต้องปิดต้องเปลี่ยนคนแล้วนะ
อันนี้เราก็ยังเหลือสองคนอยู่เหมือนเดิม
อ่ะแล้วแล้ว
เราต้องเลือกกันสองคนเหมือนเดิมนะ
แล้วเราจะเปลี่ยนยังไงล่ะตอนนี้
กดกกระบอกดิ
เราจะเปลี่ยนยังไงล่ะตอนนี้
ก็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 บอกดิ
อ่ะไหนลองลองดู
ตั้งสองคนเหมือนเดิมนะ
ถ้ามันจะเปลี่ยนเปลี่ยนยังไงเอ่ย
กดสองคนเหมือนเดิม
อยู่ไหมเอ่ยไม่อยู่ บ๊ายบายนะครับอ่ะลองลองดูลองดู
กงกดเข้ามาแล้ว
กดใจก็ใช้ไม่ค่อยเป็นนะฮะ
โอ้ยน้อง
น่าจะลืมกลับกล้องหรือเปล่าไม่เป็นไรไม่เป็นไร เราก็ใช้ไม่เป็นไอ้ก็ใช้ไม่เป็นเหมือนกันครับ
กดกระบาดดิคือมันจะได้
กดกากบาทไม่ได้อ่ะเอามันขึ้นเป็นสามจอเลยตอนนี้ไม่เป็นไรสามจอก็สามจอนะครับ
อ๋อ คือไปสามจอแล้วไฟมืดแล้วไฟมืดแล
เราก็คุยกันไปนะครับสามจอสวัสดีครับ
้ว สวัสดีครับผม
เสียงดังพี่ก็ตื่นหมดแล้ว ครับ
พี่ตื่นเลยตอนนี้ <laughs> แต่พี่ว่าไม่ตื่นตอนน้องซอซัน
อะไรนะครับ
ตื่นเลยค่ะน้องซันทำตื่น
น้องซันทำตื่นเลยเขาบอก
เมื่อกี้นักแวนเข้าไปในจอแล้วก็พูดว่าใครอยู่หรือเปล่าครับนี่
ดู ดูบ้าน บ้านพี่เขาเงียบแล้วดูเดี๋ยวบ้านพี่เขาเงียบแล้วดูเสียงซันสิ
พูดดังๆให้มันได้ยิน
น้องซันพี่ถามน้องซันว่า
ว่าใครเสียงใจกว่า
ถามน้องซันว่า
น้องซันชอบทานอาหารอะไร
ซันชอบกินอะไรครับ
อ่าอ่า กินหมด
กินหมดทุกอย่าง
แม้แต่บ้านของกินคนก็ยังกิน
กินคนด้วยเหรอ
ใครกินหมดเลยทีวีก็ยังกิน
ใช่เหรอ
ที่ชั้นวางของกิน
เอาจริงๆเอาจริงชอบกินอะไร
กระดิ่งก็กินไฟก็กิน
แล้วเอา เอาดีๆตอบ
อะไรกินหมดเลย
ตอบความจริงชอบกินอะไร
เออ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 
ชอบกินอะไร
ไม่รู้เปลี่ยนคำถามได้ไหม
เปลี่ยนคำถามได้ไหมไม่รู้จะกินอะไรครับเพราะชอบกินทุกอย่างกินได้ทุกอย่างเลย
อ่ะ เปลี่ยนคำถามเนี่ย เปลี่ยนคำถามได้ไหม
ทุเรียนก็ชอบไหม
ก็ใช่
ไข่ชอบไหม
ก็ไม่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 
ไม่เหรอแล้วให้ไอ้ชอบทำไมทุกวันเลย
ไม่
เพราะว่าหิวใช่ไหม โอเค ซันนะซันชอบหลายอย่างครับ
ใช่อ่ะ ที่คำถามต่อไปอ่ะ
อ่า
คำถามต่อไปอ่ะ
น้องซันคิดถึงเพื่อนไหมคิดถึงเพื่อนๆไหมที่ไม่ได้ไปโรงเรียนเลย
คิดถึงเพื่อนไหม วันนี้วันนี้เหมือนมาเป็นน้องซันพบปะพบปะพี่ๆเลย
เออ ไม่คิดตอนตอนนี้ตันคิดถึงเพื่อนมากเนี่ย
<laughs> คิดถึงมากเลยใช่ไหม
ใช่
ใช่ครับคิดถึงมากเพราะว่าไม่ได้ไปโรงเรียน
ตอนนี้เรียนออนไลน์ เรียนออนไลน์
หืมหนูเรียนออนไลน์ด้วยเหรอ
เรียนออนไลน์แล้ว
เอ๊ะ เรียนออนไลน์แล้ว
เรียนออนไลน์
เรียนออนไลน์หลายวันแล้ว
อืม คือพี่นึกว่าหนู ไอ้นี่ไงเอาไปรับกันบ้านที่โรงเรียนมา
คือตอนเรียนออนไลน์ แล้ว
อ๋อ
อีกด้านหนึ่งใคร
แล้ว
อีกด้านหนึ่งใคร
อีกด้านหนึ่งใครอีกบ้าน
อีกด้านหนึ่งใคร อีกด้านหนึ่งใคร
พี่ไม่รู้
อีกด้านหนึ่ง
สวัสดีครับ
โอ้ย
มาแล้ว
เพิ่งไปอาบน้ำมาเนี่ย
คุณพระคุณเจ้า
อ๋อ อ่ะตอนนี้
คุณพระคุณเจ้าคุณพระคุณเจ้า
ตอนนี้เจอกันหลายคนเลย
เจอกันสองคนเลย
ไอไอจีมันได้สามคนเหรอคะ
นี่มันสามชัดๆ
เดี๋ยว อะไรนะครับอะไรนะครับพี่แนน เอาบอกพี่แนนก่อนพี่แนนพูดอะไร
ไอจีมันได้สามคนเหรอคะ
ไม่รู้เหมือนกันครับ
ไอจีมันได้สามคน
นี่มันสามคนนะชัด
มันเล่นได้กี่คนคะเนี่ย
เพราะ ไม่รู้เหมือนกันครับ
อืมอืมเนี่ยคือ
คือตอนนี้
สวัสดีครับน้องซัน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับอ่ะเดี๋ยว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 คิวคิวแนนก่อนอ่ะแนนอีกหนึ่งคำถามได้ครับ
แป๊บนึงค่ะ
ใครก็จำเอาไว้
ก่อนไปก่อน
มองไม่เห็นด้วยตา
<laughs>
แต่ฉัน ก็อยู่
อ๋อเดี๋ยว
นายมาเสมอ ต่อไปก็เหมือนกัน
แล้ว
ที่
ไปถามก่อนเดี๋ยวกันนะ
นายเหงา ลำบาก
อืมอืมอืม
เหน็ดเหนื่อย
ถามพีไอพีไอพีไอชอบดูหนังแนวไหน
ปัก ปัก
ชอบดูหนังแนวไหนล่ะครับก็
ปัก
แนวแบบเขาไม่มันไม่เป็นแนวอ่ะชอบเป็นแบบพวกแบบที่เกี่ยวกับ
กัดไม่ได้อ่ะกัดไม่ได้เนี่ย
อ่าอารมณ์แบบยังไงแบบหนังชีวิตอะไรอย่างเงี้ย หนังแบบดราม่าหน่อย
อ๋อ ค่ะ
ๆครับ พวกเกี่ยวกับโลกเกี่ยวกับอะไรเงี้ยขอบคุณนะครับดูแลสุขภาพด้วยครับ
อืมเดี๋ยว ค่ะดูแลสุขภาพเช่นกันนะคะดูแลสุขภาพด้วย
ครับดูแลสุขภาพเช่นกันครับบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายก่อนซันบ๊ายบาย
บ๊ายบายแล้วค่ะ
ต้องปิดยังไงเนี่ย
ต้องกดกากบาทครับ
ต้องกดกากบาท
แต่พี่พี่อีทพี่อีทเพิ่งมาได้ครับ
อ๋อเมื่อกี้เมื่อกี้จะบอกว่า เมื่อกี้จะบอกว่าบ้านบ้านสองชั้นค่ะพอดี พอดีญาติญาตินอนแล้ว
หลุดเลย
ชั้นบน
ครับ
นาทีเดียวหลุด
โอเคเอาไหน
โอเคครับ ต้องกดกากบาทนะครับ อ่ะพี่ไปแล้ว
เดี๋ยว โอเค ไปแล้ว พี่คนไปไหน
กดไปแล้วมั้งครับเมื่อกี้นี้
เออ
ต้องกดไปแล้ว
ไอ้ก็ใช้ไม่เป็นเหมือนกันครับ
เออแต่ว่าฉันใช้เป็นนะ
เออเดี๋ยวนะ
เอ้า
หาไม่เจอ
ถ้ากดกากบาทมันก็จะใช้ได้แล้ว
กดเป็นไหมกดกดกากบาทได้ไหมเห็นมีกากบาทไหมครับ
เออ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เออโอ้ยกด
กากบาทอยู่ข้างบน
กด หมุนกล้องทำไมเนี่ย
อ๋อ
หมุนกล้องทำไมนี่พี่เขากดผิดไง
น้องนานชอบเล่นแองกี้เบิร์ด
อ่ะเหลืออีก
นะ
เหลืออีกหนึ่งคนไหม อีกหนึ่งคนนะ
อืม
รู้ไหมว่าฉันเดินทางมาไกลแค่ไหนเพื่อมาเจอนาย
คนสุดท้ายนะ เอาไหม ก่อนจะเป็นคนสุดท้ายเราดูนี่ก่อนดีกว่า
จะต้องลำบากและกลัวขนาดไหน
ด้วย
ดูคอมเมนต์ก่อนมีคนเข้ามาคุยอะไรบ้างเนี่ย
ที่โปรดตื่นขึ้นมาเถอะ
เมื่อกี้ตอนเห็นว่าตอนที่เรากำลังคุยอ่ะ
ได้สิ
มันมันมีไอ้รูปภาพแบบ
พี่อีทยังไม่ได้คุยเลยพี่อีทกดออกเมื่อกี้พี่กดออกเลยพี่อีทกินฝรั่งอยู่เห็นนะครับ
ใช่
อืม
เมื่อกี้พี่อีทกดออกทำไม ไม่ได้พูดสักคำถามฮะ
พี่กลับมาค่ะ พี่กลับมาครับเขาบอกอย่างนี้พี่อยู่ไหนเมื่อกี้น้องซันเลือกไว้ พี่บอกไปอาบน้ำมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พี่ยังไม่กด request เข้ามานะครับ
เดี๋ยวจะเอาอีกคนนึงดีกว่า
อ่าอ่าซันเลือกก่อนหนึ่งคน
อืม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  อ่า
กดเลยดิใครก็ได้
อืม
เอาดิกดดิ
อืม อืม
อืม
แอบก่อน
ไอ้ทำไมรู้จักเขาไหมเนี่ย
ไม่ไม่ไม่กดสุ่มสี่สุ่มห้าครับผมสี่
กดแบบสุ่มสี่สุ่มห้ากันบอก
ใช่ผมกดสุ่มสี่สุ่มห้านะครับ
สวัสดี
สวัสดีครับ
ค่ะ
ผมกดสุ่มสี่สุ่มห้า
พูดไม่ออกอะ
สวัสดีครับ เอาสวัสดีเขาก่อนเร็วน้องซันเป็นคนเลือกมานะครับน้องซันเป็นคนกด
น้องซาน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดี
อยู่ไหนครับตอนนี้
คิดถึงโรงเรียน ค่ะ
อยู่ไหนครับตอนนี้ถามก่อน
ค่ะ
อยู่อยู่ที่ไหนครับตอนนี้
อยู่ที่โลกค่ะ
พิษณุโลก
พิษณุโลก
รู้จักไหมพิษณุโลกอ่ะ
โอ้
รู้จักพิษณุโลกไหม
โคตรรู้จักเลย
ไม่รู้จักเลยอยู่ไกลมาก ไกลจากที่นี่เลยนะวิ่งไปไหม
กินที่ตาก
วิ่งไปร้อยกิโลเมตรน่าจะจะไม่ถึงแล้วแน่ ถ้าวิ่งไปร้อยกิโลเมตรมันมันหอมเป็นกระดูกตายอ่ะ
เดี๋ยวป้าส่งกล้วยตากให้กิน
อะไรนะครับ
เดี๋ยวส่งกล้วยตากไปให้กินนะคะ
เดี๋ยวส่งกล้วยตากมาให้กินนะครับ
ผมไม่ผมไม่ผมไม่เอา
<laughs> โอ้โหไม่เอาไม่
ผมไม่เอา
ต้องให้พี่เขาให้ก็ต้องขอบคุณสิครับขอบคุณครับ
ผมไม่
ขนมเหรอคะจะเอาขนมด้วยไหมคะ
ใช่ครับ เอาขนมได้ไหม เห็นไม่เอาเดี๋ยวทุกครั้งเอามาส่งมาทีไรกินทุกที กินหมดทุกอย่างเราอะ ไม่รู้จักไงไม่รู้จักชื่อขอบคุณนะครับ
เห็นข่าวเห็นหนูทำข่าว เอที่อันตรายบ่อยๆหนูก็ดูแลตัวเองด้วยนะคะ
ขอบคุณมากเลยครับ
รักเหมือนเดิม
รู้เสมออ่ะ
ขอบคุณครับ เขาบอกว่าอันตราย
เอ้ยแตก
กันกันดูดูก่อนดูก่อนนี่ขอบคุณนะครับก่อนขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ
อ่ะ
แค่นี้นะคะ
บ๊ายบายก่อนบ๊ายบายดูแลสุขภาพด้วยนะครับ
เอ้ย นี่อะไรนี่ดูก็ได้ไงกินเจอเป็นกิน
ดูแลสุขภาพด้วยนะครับ บ๊ายบาย
ดูแลสุขภาพ
ครับ
เดี๋ยวนะ
ต้องกดกากบาทนะครับ
อุ้ย มันไม่มีอะค่ะเป็นลูกกะ
กดกากบาทจี กดกากบาทจี กดกากบาทจี
เดี๋ยวพี่เขากด
นะคะแป๊บนึง
ต้องหาก่อน
กากบาทก็อยู่ด้านบนน่ะ
อ่าถูกต้อง
นี่
เหนื่อยจังไลฟ์สดกับซัน
นั่นแหละ
เหนื่อยซันซันอยู่
คุยอีกคนได้คุยอีกคน
ไม่แล้วซันไม่คุยอ่ะเมื่อกี้นี้อ่ะซันไม่เห็นจะคุยเลยอ่านคอมเมนต์ก่อนดีกว่า
เอาคุยเอาคุย ตอนเขาคุยแต่
ไม่
ก็ ไม่
<laughs>
ไม่ไม่ทำลูก
เอ้า น้องไอทานอะไรครับดูน่าอร่อยจังเลยขอบคุณมากครับทานเมื่อกี้ก็ถ่ายรูปไปนะครับไข่นะครับ ไข่แล้วก็ต้มนะครับ อะไรล่ะซัน
น้องนายอยากคุยกับคน
เขาทานไม่คุยเมื่อกี้เนี่ยทานเล่นอ่ะ
ไม่ไม่ไม่
ทานเล่นแล้วอ่ะเมื่อกี้เนี่ย ทานเล่นแล้ว ไม่เอาไม่เอา ไม่เอา
ไม่อยากกดอ่ะ
วันนี้กินทุเรียนแล้วครับ วันนี้กินทุเรียนไปแล้ว หมีน้อยเต้นหรือยังครับวันนี้เต้นไปแล้วนะครับเต้นไปสองรอบแล้วครับวันนี้หมีน้อย
ไม่ตลก
หมีน้อยเต้นไปแล้วใช่สองสองอัน
ไม่ตลก ไม่ตลก เต้นไปมันก็ไม่ได้ช่วย
ลองไปแล้วใน TikTok บ้าง
ไปไม่ได้ช่วย
ครับผม น้องซันติดโซเชียลแล้ว น่าจะง่วงแล้วครับ เริ่มดื้อนะครับตอนนี้จะสี่ทุ่มแล้ว ก็โอเคขอบคุณทุกคนนะครับก็ถือว่าเป็นการมาเจอ ทานเยอะๆนะคะนี่แม่เจนครับผมสวัสดีครับโอ้ยพอมันเกิดย้อนหลังให้หน่อย นันนัน หนูนิตยาเหรอครับสุขสันต์วันเกิดนะครับขอให้มีความสุขในปีนี้มากๆนะครับก็ถือว่าอวยพรย้อนหลังแล้วกันนะครับขอให้คิดสิ่งใดก็สมปรารถนานะครับ สวัสดีน้องซันน้องไอซ์สวัสดีครับ ไอดูเหนื่อยเหนื่อยครับ เหนื่อยเลยช่วงนี้เหนื่อยอยู่ครับ ให้รางวัลน้องซันไปขอบคุณครับ
ไอ้ไอ้ไอ้ ว้า
ครับ
ว้าว้า
ครับผม
ว้า ว้าว้า
น้องซันเต้นเต่างอยเหรอเต้นเต่างอยเป็นไหมพรุ่งนี้ทำงานไหมครับทำงานครับแต่ยังไงไอขอไปตัวไปกินข้าวนะครับแล้วก็ขอบคุณมากเลยในนี้ในไอซ์สารวัตร Official Fan นะครับสำหรับหนึ่งวันของไอซ์แต่วันหนึ่งยังไม่จบเดี๋ยวยังไงก็ถ้ามีเวลาแล้วเดี๋ยวจะมาอัพ story อะไรให้ดูนะจริงๆอยากจะอัพรูปด้วยแต่ว่าปรากฏว่าอัพไม่เป็นครับมันไม่เหมือนใน ไอ จี ของตัวเองก็เลยงงๆอยู่เหมือนกัน เดี๋ยวจะลองดูนะครับ วันเกิดพี่นิดพี่ ปุ้ยอะครับ พี่ปุ้ยใช่ไหมหรือพี่ พี่ปุ้ย สุขสันต์วันเกิดด้วยนะครับอยู่ในนี้ด้วยหรือเปล่าสวัสดีนะครับ
อืม อืม อื
เมื่อไหร่จะกลับมาอ่านข่าวก็เดี๋ยวต้องรออีกสักพักหนึ่งนะครับเรื่องของการกลับมาอ่านข่าวช่วงนี้โควิดมันยังระบาดอยู่นะครับ พี่ไอเต้นแล้วก็น้องซันปิดไลฟ์หน่อยค่ะ สวัสดีนะครับอาไปแล้วดูแลสุขภาพนะครับทุกคนช่วงนี้เดี๋ยวไงมาเจอกันใหม่นะครับวันนี้น่าจะไลฟ์กันมา พอสมควรเดี๋ยวคนที่มาดูย้อนหลังใน Official Fan อาจจะ มาดูไม่หมดนะครับสิบสามนาทีแล้วขอบคุณสำหรับทุกๆคนนะครับแล้วก็เมื่อกี้นี้พลาดไปพี่อีทนะฮะไม่เป็นไรพี่อีทเดี๋ยวค่อยมาคุยกันใหม่นะครับ
ใช่พี่เอเดี๋ยวไปกันมาคุยกันใหม่
อ่ะเข้ามาเข้ามาบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายแล้ว บ๊ายบายสวัสดีนะครับจากไปด้วยอะไร
พี่จ๋า
ตอนนี้ลาไปด้วยภาพน้องซันเต้นนี่ เอาดิเต้นเลยตึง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 
อย่ามาแกล้ง
อ่ะบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ จุ๊บจุ๊บด้วยเดี๋ยวภาพนี้จะเป็นภาพสุดท้ายนะ
บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
ฝันดีนะครับ